สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหูฟัง True Wireless In-Ear สักตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เป็น Xiaomi AirDots รุ่นที่ 3 ครับ หูฟังตัวนี้นะครับ คราวนี้ได้รับการปรับปรุงมาหลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว codec ครับ ใช้เป็น aptX Adaptive ก็เพิ่ม bandwidth แล้วก็ลด latency ด้วย นอกจากนี้ตัว driver เนี่ยให้มาเป็น2 driver แล้วครับ เป็นทั้ง Dynamic แล้วก็ Armature ครับหลาย ๆ คนน่าจะชื่นชอบครับ เพราะว่า2 driver เนี่ยก็จะแยกขับไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงต่ำหรือว่าเสียงกลางแหลมทำงานแยก driver ไปเลย นอกจากนี้แบตเตอรี่ครับใช้งานได้ยาวนาน 30 ชั่วโมง แล้วนอกจากนี้นะครับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายสามารถใช้ออกกำลังกายได้แล้วครับ ใช้กันน้ำที่ IPX4 แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการเซ็นเซอร์ที่จะทำงานตอนที่จะตรวจจับเวลาถอดเวลาใส่ คราวนี้ Xiaomi ใส่มาให้แบบจัดเต็มเลยครับ ในวิดีโอนี้เดี๋ยวพงรีวิวให้ดูทั้งหมดนี่เลยครับ เรามาเปิดรีวิวกันจากตัวตลับดีกว่าครับ Airdots รุ่นที่ 3 รุ่นนี้ก็มาในตลับสีขาวนะครับ คนที่ชื่นชอบสีขาวสามารถเอาไปเข้าเซตได้ครับ จะสังเกตว่าพงใช้ของสีขาวเยอะมากๆ แล้วก็คราวนี้ให้ตัวชาร์จมาเป็นแบบ USB-C นะครับ สบายใจกันได้ แล้วก็คราวนี้พิเศษมากๆครับ ให้ปุ่ม reset มาด้วยครับ อยู่ด้านใน หลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบครับ เพราะว่าเวลาที่จะเอาไป pair กับมือถือเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันทำได้ยากมากครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีดีแค่นี้นะครับตัวแม่เหล็กกับตัววัสดุเนี่ยก็พัฒนาขึ้นอีกนิดหน่อย ถือว่าปรับปรุงในรายละเอียดเล็กๆ หลาย ๆ อย่างครับ ทีนี้มาถึงเรื่องใช้งานบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่พงยังไม่ประทับใจก็คือเรื่องของการสั่งงานต่างๆครับ ตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 เนี่ยการสั่งงานก็สั่งงานผ่านตัวหูฟังได้ไม่กี่คำสั่งครับ การที่จะแตะ 1 ครั้งไม่ว่าจะเป็นข้างไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นการรับสายวางสายครับ ส่วนการแตะ 2 ครั้งที่ข้างขวา ตรงนี้จะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงครับ ส่วนแตะ 2 ครั้งที่ด้านซ้าย ตรงนี้จะเป็นการเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะขึ้นมา แล้วก็คำสั่งนอกเหนือจากนี้นะครับ เราต้องสั่งงานผ่านตัวผู้ช่วยอัจฉริยะของเราครับคำสั่งอื่นๆไม่สามารถที่จะทำได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่จะสั่งงานหูฟังตัวนี้อาจจะเป็นข้อจำกัด แล้วก็เป็นข้อที่เราต้องคิดให้ดีครับว่าเราปรับตัวเข้ากับมันได้ไหม แต่ว่าเรื่องอื่นๆพงถือว่ามันทำได้ค่อนข้างคุ้มราคาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงนะครับ หูฟังตัวนี้อย่างที่บอกครับ ให้ driver มา2 driver ในหูฟังข้างเดียว driver ตัวนึงขับเสียงต่ำ driver อีกตัวนึงขับเสียงกลางเสียงแหลม เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้มิติเสียงที่ออกมาได้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ ในราคา 1,000 ต้นๆ ถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดจะมาพูดถึงความรู้สึกบ้าง เวลาเราฟังเนี่ยต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้มีโทนเน้นไปทางกลางแหลมครับ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยก็ยังมีพอให้ได้ยินครับการที่จะเอามาฟังเพลงเนี่ยแนวเพลงที่พงแนะนำก็จะเป็นเพลงป๊อปโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบแนวประมาณ Blackpink ตรงนี้ถือว่าทำได้โอเคเลยครับ แล้วก็การแยกชิ้นเครื่องดนตรีหรือว่าแยกเสียงออกจากกันเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ ตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้การเล่นเกมกับการดูหนังสนุกมากๆครับ เพราะว่าเสียงแหลมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยในราคา 1,000 ตัวนี้ทำได้ดีครับ แล้วก็เวลาที่เราเอามาฟังเพลงเนี่ยต้องบอกว่าเพลงบางประเภทก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะครับ โดยเฉพาะเพลงที่ เน้นการที่จะเน้นความสุนทรีแล้วก็ค่อยๆฟังละเมียดละเมียดไปเรื่อยๆ มันเป็นหูฟังที่เน้นเสียงกลางแหลมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ชื่นชอบเบสก็อาจจะไม่ได้ปลื้มเท่าไหร่ แต่สิ่งที่พงบอกได้ก็คือว่าความ delay เนี่ยทำได้ดีเลยครับในราคา 1,000 บาท คือตัว aptX Adaptive อย่างที่เคลมมาก็คือจะลด latency แล้วก็เพิ่ม bandwidth ในการที่จะส่งสัญญาณใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูถึงความจริงเนี่ยตัวเลขที่เคลมมาอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ทำงานเฉพาะ codec มันจะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเกิด latency ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกครับว่าการใช้งานจริงๆ ตัวเลขจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แต่กับหูฟังพวกนี้มัน test ตัวเลขได้ยากครับ เราก็คงจะต้องมาดูกันที่ความรู้สึกครับ คือแน่นอนว่ามันก็ต้องมี delay เวลาเล่นเกมอยู่แล้วครับ กับการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะให้ไปสู้หูฟังตัวราคาประมาณ 5-6,000 บาท ก็อาจจะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่แน่ ๆว่ามันทำได้ดีก็คือ มันมีอาการ delay อยู่เล็กน้อยครับ แต่ว่าเป็นการ delay ที่สามารถเอาไปใช้งานได้ครับ เอาไปเล่นเกมได้ ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เวลาดูหนังเนี่ยตรงนี้สบายใจได้ครับ ไม่มีการ delay แล้ว เพราะว่าอย่างที่พูดไปในทุกๆคลิปว่าตัวแอปพลิเคชันก็จะหน่วงภาพไว้ครับ แล้วก็รอการทำงานของตัวหูฟัง เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่เอาไปดูหนังดู YouTube ดู Netflix ดูซีรีส์ต่างๆ หูฟังตัวนี้ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราคงต้องมาพูดถึงกันแล้วก็ทดสอบกันให้เห็นก็คือเรื่องของไมโครโฟนนะครับ หูฟังตัวนี้ก่อนที่เราจะเอาไปอัดไมโครโฟนเนี่ยผมขอพูดเล็กๆน้อยๆก็คือเรื่องของการสวมใส่ครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นหูฟังที่มีตัว fitting ค่อนข้างดีครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องหาองศา หามุมหาเหลี่ยมเล็กน้อยครับ แต่ในกรณีที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ หาองศาที่ดีแล้ว มันก็จะมี fitting ที่โอเคมากๆ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงจริงๆไปเลยครับว่าตอนที่ผมอัดเสียงโดยที่ใช้หูฟังตัวนี้เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เวลาที่เราออกไปคุยโทรศัพท์ผู้สายของเราก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้นี่แหละครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราฟังข้อมูลทั้งหมดมาแล้วครับ ผมคิดว่าข้อมูลที่ผมให้ไปก็น่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการตัดสินใจซื้อหูฟังได้สักตัวหนึ่งแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆอีกสักรอบแล้วกันครับ หูฟัง Xiaomi Airdots 3 ตัวนี้ได้รับการปรับปรุงอะไรมาหลายๆอย่างครับ แม้ว่าราคาอาจจะมีการขยับขึ้นมาจากรุ่นเก่าๆบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเทียบกับสิ่งที่ Xiaomi ใส่มาให้ครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นอะไรที่ลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่กลับมาค่อนข้างคุ้มค่าครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าหูฟังตัวนี้มันคงไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ แต่สำหรับคนที่ชอบฟังเพลง ตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของคนที่ชอบเสียงเบสครับ แต่การดูหนังเล่นเกมตรงนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงๆ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ สามารถลงไปกดสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆ ยังไงถ้าเกิดวิดีโอนี้คิดว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ สวัสดีครับ